ไส้ทอดค่ะคุณผู้ชม ไส้ทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ หรือจะไปย่างก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เมย์ใช้เป็นทอดค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ กรอบๆเลย ที่ทำไม่ยากค่ะ ให้กรอบนอกนุ่มในแบบนี้เนาะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เมย์มาชวนทำไส้ทอดนะคะ แต่เราจะทอดโดยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เรามาปรุงรสกันก่อนเนาะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผงชูรสค่ะ ใครไม่ไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาให้หอมๆสักหน่อย ใส่ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างละประมาณครึ่งช้อนพอค่ะ จากนั้นเราก็จะนวด โดยใช้มือเนี่ยค่ะ นวดเขาเข้ากัน เวลาทอดแล้วเขาก็จะ แห้งๆหน่อยนะคะ ก็จะออกเค็มๆนัวๆอร่อยค่ะ จะนวดนานหน่อยนะคะ เพราะว่าจะ นวดแล้วก็หมักเลย หมักแล้วไม่หมายถึงว่านวดแล้วก็จะทอดเลยนะคะ ไม่ได้หมักไว้ แต่ที่มันเป็นมันๆแบบเนี้ยอร่อย แต่ไส้เราซื้อมาต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เมย์ก็จะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ใครไม่มีก็ทอด กระทะเราก็ได้ค่ะ หรือว่าจะย่างก็ได้นะคะ หมักแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ รับรองอร่อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไปทอดสักยี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ไปในหม้อทอดเราเลยนะคะ มันไม่ว่ามันคล้ายๆกับจะอบจะย่างให้ ให้กรอบแบบนี้มากกว่าค่ะ มันไม่เหมือนทอดเลยเนาะ ค่ะ เราก็ปรับความร้อนนะคะ เนี่ยลูกศรอย่างนี้นะ มาสักสองร้อยค่ะ แล้วก็เมย์จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะนี่ลูกศรอยู่ตรงนี้นะ เราก็จะหมุนมาที่เลขสิบเลยค่ะ เขาทำงานละ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขา ทอดได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทอดไปครบสิบนาทีนะคะ เห็นไหมเขาก็เริ่มเหลืองๆเกรียมๆใช่ไหมคะ เราก็มาพลิกอีกด้านหนึ่งเนาะ เพราะว่าข้างล่างอ่ะเขาไม่เหลืองกับเราค่ะ เหมือนกับไฟมันมาจากข้างบนอย่างเดียวอะค่ะ เดี๋ยวเราก็อบข้างนี้อีกสิบนาทีค่ะคุณผู้ชม ไม่ชอบเรียกว่าอบเนาะ มันเหมือนอบมากกว่าทอดนะคะ แต่เราก็จะได้ไส้ที่อร่อยนะคะ โอเค อีกสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็จะเหลืองสวยแล้วนะคะ แต่ไม่อยากได้กรอบๆอีก แต่ว่าเราจะพักเขาก่อนให้เขาเย็นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะอบอีก สักสิบนาทีค่ะ เพื่อให้เขาเหลืองกรอบแบบนี้ทั่วๆเลยเนาะ เราก็จะรีดน้ำมันออกให้เราด้วยนะคะ ไม่จะพักให้เขาเย็นก่อนนะ เดี๋ยวเราอบใหม่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เมย์ทอดเพิ่มอีกสิบนาที รวมทั้งหมดเป็นสามสิบนาทีนะคะ ก็จะได้ไส้ที่กรอบๆนี้เลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำตามที่เราต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำได้กับไส้ใหญ่นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะไปต้มยำหรือว่าทำพะโล้ขาหมูได้อย่างเดียวเนาะ ทอดกินย่างกินก็อร่อยค่ะ นะนี่งั้นแม่ตัดให้หมดก่อน แต่ว่าไส้พวกนี้กลิ่นเขาจะแรงนะคะ แม่ก็ล้างเกลือหลายครั้งเนาะ กลิ่นก็จางไปได้บ้างค่ะ แต่ว่าหายสนิทเลยนี่ ก็แม่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ไส้ย่างของเรา กรอบๆ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม ก็จิ้มน้ำจิ้มพริกป่นมะนาวนะคะ กรอบค่ะคุณผู้ชมคะ ลองทำดูนะคะ จะกรอบนอกหนึบในค่ะ ไม่ยากเลยลองทำดูนะคะ ไส้ทอดกรอบๆหอมๆค่ะ แล้วพบกับครัวเมย์ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ